สามารถเริ่มต้นด้วยทุนหลัก ห้าร้อย พันหนึ่งได้ รวม printing รวมทุกอย่างแล้ว แล้วเอาไปลองตลาดดูก่อน ถ้าลูกค้าขายดีลูกค้าค่อยกลับมาสั่งผลิตกับเราสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีทุนทรัพย์มาก หรือว่าต้องการงานที่แบบไม่มีขั้นต่ำอยากลองผลิตดูก่อน ก็คือมาซื้อตรงนี้ไปได้หมดเลย สามารถเลือกได้มากถึง แปด เนื้อผ้า แล้วก็มีให้เลือก สามสี่ ทรงเลยค่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันยังเป็น basic item แล้วคนก็ยังใส่อยู่ ก็คือเสื้อยืดง่ายๆเนี่ยแหละ ที่นี่มี rate ราคาส่ง สิบสอง ตัวแล้วก็ร้อยตัว ตอนนี้ที่ Awesome.Screen ก็ให้บริการตั้งแต่หาผ้าให้ ขึ้น pattern ให้ ขึ้นตัวอย่างให้ แล้วก็บริการ basic ของ โอ อี เอ็ม โดยทั่วไปก็คือตัดเย็บสกรีนครบวงจรหมดเลย รวมถึงรีดเสื้อให้ด้วย แล้วก็พับแพ็คใส่ถุง ก็คือลูกค้ามาที่เนี่ยก็คือพร้อมขายได้เลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีทำพวกประเภทแบบผ้ากันเปื้อนอ่าผ้ากันเปื้อนเราก็ทำได้นะคะ สายอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร fine dining ก็สั่งผลิตกับเราเยอะนะคะ การเป็นโรงงานมันจะยากตรงนี้ คือถ้าเราทำดีอ่ะจะไม่มีใครชม อ่ะแต่ถ้าทำแย่เราโดนว่าแน่นอน เพราะว่าคือการที่เป็นโรงงานทำดีหนึ่งมันรีวิวไม่ได้อยู่แล้ว เป็นความลับทางด้านการค้าจะไม่มีลูกค้ารีวิวเราดีเลยสักคน เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ทราบว่ามันผลิตมาจากโรงงานที่ไหน คนที่อยากผลิตกับโรงงานเราอ่ะจะต้องมีขั้นตอนในการวางแผนก็คือทำแบบของตัวเองให้เสร็จ คุยเรื่อง branding ของตัวเองให้จบ สร้าง identity ตัวเองให้เคลียร์วางแผน marketing position brand อยู่ตรงไหน แล้วค่อยเข้ามาปรึกษาแบบนี้จะดีกว่า มาเลือกเนื้อผ้า มาเลือกทรงเสื้อ หรือว่าจะลองแบบไม่มีขั้นต่ำไปลองไป test ดูก่อน อันเนี้ยก็คือจะประหยัดงบลูกค้า แต่ถ้าพร้อมลุยเลยเนี่ยก็มาลงเป็นออเดอร์ใหญ่ร้อยตัวได้ค่ะ Awesome Do อ่ะเกิดขึ้นมาจากตอนแพรอายุ สิบห้า ก็คือทำเคส iPhone มาก่อน ก็เริ่มจากแบบ paint เคส iPhone ขาย พอ paint เคสไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มขายดีก็เลยเปลี่ยนเป็นโรงงาน ส่งให้โรงงานผลิตเคส iPhone ให้ พอเราพิมพ์เคส iPhone ไปได้สักระยะหนึ่งเราถนัดคุ้นชินกับเทคนิค Heat Transfer ก็คือใช้ความร้อน พอเป็นเสื้อยืดหรือว่ากระโปรงกระเป๋าก็ใช้ความร้อนเหมือนกัน มันก็เลยลากยาวมา ตอนสมัยที่เรายังทำโรงปริ้นเรายังไม่ได้ตัดเย็บเสื้อผ้าเอง เราก็เลยต้องไปซื้อเสื้อผ้าจากที่อื่นมา เพื่อมารับออเดอร์ลูกค้า อย่างแบบที่เราไปบ่อยๆเลยก็พาหุรัดสำเพ็งโบเบ้พอวิ่งเข้าหาโรงงานเย็บเสื้อผ้าค่ะ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเลยทันที ต้องไปขอร้องให้เฮียทำให้อาเจทำซึ่งเขาก็แบบเห็นว่าเราเป็นเด็กก็มีโอกาสในการทำงานร่วมต่อกันยากมากๆ คือเขาก็ไม่ค่อย welcome เราเท่าไหร่ เป็น pain point แรกที่เรารู้สึกว่าการเข้าถึงโรงงานอะไม่ใช่แค่ว่าเออมีเงินแล้วอยากจะจ้างก็จ้างได้มันเข้าถึงยากมากๆ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าควรทำโรงงานที่มันเข้าถึงง่ายมากกว่านี้ ช่วงประมาณปีที่เราเปิดกิจการมาได้ประมาณ ห้า ปีอะค่ะ เราก็แบบได้เคสลูกค้าที่ค่อนข้างหินมาพอสมควร แล้วก็มีวิกฤตครั้งแรกของโรงงานเรา ก็คือโรงงานเราแทบจะแก้ปัญหานั้นแทบจะไม่ได้อะค่ะ เอาง่ายๆคือแทบจะเจ๊งอะค่ะ คือวิกฤตตรงนั้นเนี่ยเป็นการที่เราส่งงานให้กับซัพพลายเออร์ทำค่ะ แล้วซัพพลายเออร์ไม่สามารถทำงานได้ตรงคุณภาพที่ลูกค้าต้องการได้ แต่เราเนี่ยเป็นคนรับออเดอร์ลูกค้ามา ทีเนี้ยพอปัญหามันเกิดอะค่ะ เราก็เลยพยายามจะแบบแก้ไขปัญหาตรงนั้นอะให้มันโอเคที่สุด โดยการจ้างช่างเย็บผ้าจำนวนมากมานั่งทำงานอันนั้นด้วยตัวเอง ตอนนี้เราคิดว่ายังคงเป็นการให้บริการของเราอยู่ แล้วก็การให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดตั้งแต่วันที่ลูกค้าลงออเดอร์จนวันสุดท้ายที่ลูกค้าขายออกไป รวมถึงวันที่ลูกค้าขายออกไปแล้วยังมีปัญหาของหมดสต็อก หรือของที่หลุด คิว ซี เราก็ยังดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าแบรนด์ไทย แล้วก็ผลิตในไทย แล้วก็ขายในไทยค่ะ คือที่เนี่ยค่ะให้บริการเซลล์หนึ่งคนต่อหนึ่งแบรนด์ เราจะดูให้ตั้งแต่ day one ที่ลูกค้าเข้ามาจนวันสุดท้าย เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยคือการบริการที่มันเคยเป็น pain point ของเรานะตั้งแต่วันแรก เรายังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ตรงนี้อยู่ว่าเราอยากดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะเราโตมาจากออนไลน์ตั้งแต่สมัยยังใช้เว็บบอร์ดในการทำงาน ไล่มาจนเป็นตลาด Facebook มาเป็น Instagram แล้วก็มาจนเป็น TikTok ทุกวันนี้เราก็ยังใช้ออนไลน์ในการทำงานของเราอยู่ คือบางทีอะข้อมูลเรื่องของเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยมันรายละเอียดเยอะมากๆ จนคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำออกไปอะลูกค้าก็ยังเสร็จไม่พอ แล้วก็ยังเข้าใจไม่พอเท่ากับการเห็นภาพ การมีโชว์รูมทำให้ลูกค้าได้เรียนรู้ได้เร็วมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ว่ามันมีเสื้อแบบนี้นะปริ้นแบบนี้นะ เทคนิคเสริมมีแบบนี้นะ ซื้อแบบนี้กลับบ้านได้ เอาไปลองดูก่อน อันนี้ลูกค้าเขาก็จะเห็นภาพมากขึ้น เรามองลูกค้าเป็น partner อยู่แล้ว เราไม่ได้มองหาลูกค้าระยะสั้นนะคะ เรามองหาลูกค้าทำแบรนด์ระยะยาว แล้วก็happy ทุกครั้งที่ลูกค้ากลับมา reorder ดังนั้นอันนี้คือมาตรฐานการให้บริการของเราคือทำให้ลูกค้ากลับมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โรงงานเนี่ยต้องพึ่งเราทำลักษณะธุรกิจในลักษณะ business to business ดังนั้นคือธุรกิจที่เราต้องพึ่งด้วยเนี่ยคือเจ้าของแบรนด์ การเป็นโรงงานมันจะยากตรงนี้ คือถ้าเราทำดีอ่ะจะไม่มีใครชม อ่ะแต่ถ้าทำแย่เราโดนว่าแน่นอน เพราะว่าคือการที่เป็นโรงงานทำดีหนึ่งมันรีวิวไม่ได้อยู่แล้ว เป็นความลับทางด้านการค้าจะไม่มีลูกค้ารีวิวเราดีเลยสักคน เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ทราบว่ามันผลิตมาจากโรงงานที่ไหน เมื่อก่อนคือเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton ที่ผลิตโดยประเทศไทย แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเราก็แบ่งสัดส่วนค่ะตามความต้องการของลูกค้า คือเสื้อยืดสมัยเนี้ยอาจจะไม่ได้ต้องการความเป็นแบบ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น อาจจะต้องการความยืดหยุ่นขึ้นแฟชั่นขึ้นหน่อย ก็เลยแบ่งสัดส่วนเป็น cotton ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นผ้านำเข้าที่เป็นผ้าสเปคพิเศษเท่านั้น ลูกค้าสามารถเลือกได้มากถึง แปด เนื้อผ้า แล้วก็มีให้เลือก สามสี่ ทรงเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีทุนทรัพย์มาก หรือว่าต้องการงานที่แบบไม่มีขั้นต่ำอยากลองผลิตดูก่อน ก็คือมาซื้อตรงนี้ไปได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของทรงเสื้อนะคะ มีทรงเสื้อให้เลือกดูแบบเยอะมากๆ ที่เป็นทรงมาตรฐานที่โรงงานเราทำอยู่แล้ว หรือว่าลูกค้าจะ customize ของตัวเองก็ได้ค่ะ ที่นี่จะมีเทียบให้ดูเป็นไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล คือมีให้ดูครบไซส์ลูกค้าสามารถลองได้ว่า pattern แบบไหนที่ลูกค้าชอบ ระยะเวลาในการทำงานของเราก็คือ เจ็ดถึงสิบ วันในการขึ้นตัวอย่าง หลังจากที่ลูกค้า approve ใบนี้แล้วเรียบร้อย ก็จะใช้เวลาดำเนินการ สิบห้าถึงสามสิบ วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบจำนวนไม่ได้เยอะก็จะเร็วกว่านั้น พอผ่าน คิว ซี ผ่านจากการเย็บแล้วเนี่ย ไปพับไปรีด รีดเสร็จพับเสร็จก็ตรวจ คิว ซี ขั้นตอนสุดท้ายว่าเสื้อตัวนี้สมบูรณ์พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าของเขาหรือเปล่า ถ้าเป็นลูกค้าที่ลงออเดอร์ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวเนี่ยสามารถปรับแก้ได้ถึง สาม ครั้ง และทุกครั้งที่โรงงานเราทำตัวอย่างเนี่ยคือจะเป็นตัวอย่างจริงเท่านั้น ผ้าที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยก็ต้องเป็นผ้าจริง pattern จริง printing จริง ทุกอย่างจริง เราเข้าใจว่าเจ้าของแบรนด์ทุกคนอ่ะคงไม่มีเวลามาแกะถุงสุ่มตรวจสินค้าเป็นร้อยๆตัว เราก็ตรวจให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ คนซื้อสินค้าเรื่องหลักๆเลยก็คือมันเรื่องของความคุ้มค่า คือคุ้มค่าในที่นี้มันก็ประกอบไปด้วยสินค้ามีคุณภาพ การบริการที่เข้าถึงง่าย แล้วก็เข้าใจลูกค้า โอ้ปัญหาและอุปสรรคเหรอคะมีทุกวันค่ะ ไม่มีวันไหนที่ไม่มีปัญหา คืองานผลิตมันผ่านคนจำนวนมากค่ะ มันผ่านขั้นตอนการทำงานแบบถึง เจ็ด ขั้นตอนในการทำงาน ทุกขั้นตอนเรามีการตรวจเช็ค คิว ซี อย่างละเอียดตลอดทุก เจ็ด ขั้นตอนในการทำงาน แต่ก็ยังพลาด คิดว่าในยุคนี้คือค่อนข้างเหนื่อยสำหรับอุตสาหกรรมแฟชั่น ไม่ใช่แค่สำหรับโรงงานอย่างเดียว แต่กลับเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย เนื่องจากแบบสภาวะโดยรอบมันรุมเร้ามากค่ะ คือมีทั้งแบรนด์ต่างประเทศที่เข้ามาด้วย คือเทรนด์มันไปไวมาก ยิ่งมีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันไปไวกว่าเดิมเยอะเลย แล้วบางทีอะสายงานแฟชั่นอะมันอยู่กับเวลาค่ะ คือณเจ็ดวันนี้คือฮิตเรื่องนี้ อีก เจ็ด วันไม่ฮิตแล้ว แต่ถ้าเจ้าของแบรนด์อะเขาโดน disrupt โดยคนภายนอกหรือว่าแบรนด์อื่นๆที่อยู่ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเป็นสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาแข่งกับเขาเลย อันนี้เรากระทบทางอ้อมอยู่แล้ว แต่ส่วนภาคการผลิตที่มีโรงงานต่างชาติเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย หรือว่าผ้าที่นำเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าอันนี้กระทบหมดแหละค่ะสำหรับอุตสาหกรรมแฟชั่นทุกคน